โห มี กูนึกว่ารอยเลือด ที่แท้แม่งเป็นรอยสนิม สนิมของอะไรสักอย่าง โอ้ย เหี้ย ฮ่าฮ่าฮ่า This gas is amazing แก๊สนี่มัน amazing แก๊สนี่มันสุดยอด อะไรวะ มันหัวเราะด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า แก๊สนี่มันสุดยอด Oh my god ไฟฉายกูเป็นไร ไฟฉายกูเป็นไร อ้าว เอ้า เปิดไม่ได้ ไอ้เหี้ย ใครเนี่ย มึงเป็นใครเนี่ย มึงเป็นใคร มึงเป็นใคร ไม่เอานะ ไม่เอาแบบกูปิดไฟแล้วหายนะ ไหนผมลองดิ ปิดไฟแล้วมาหาผมนะ เอาเหี้ยไม่มา แม่งมีแค่ฉากเดียว มีแค่สองฉาก เหี้ยหนาวจังเว้ย โอเค มากราบสวัสดีนะท่านเวลาทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับ ไอ้เหี้ยแบตกูจะหมด วันนี้เราก็อยู่กับเกมเดิมนะจ๊ะ เราจะมาต่อจากพาร์ทที่แล้ว ผมจำไม่ได้แล้วว่าผมเล่นถึงไหน มา ผมจำได้แค่ว่าเราเข้าไปในห้อง น่าจะเป็นห้องทดลองของอะไรสักอย่างนะ ใช่ไหม งั้นเราก็ต้องเดินกลับไป มันน่าจะอยู่ตรงนี้ ตรงที่ใหญ่มาใหญ่ใหญ่ ตรงที่ใหม่ โอ้ ผมจำได้ เราไม่สามารถไปแก๊สพิษได้นะ โอเค เหมือนจะได้ยินเสียงโรงละครเขากำลังร้องเพลง เต้นรำอะไรกันอยู่ แล้วกูก็แหลก เอ้ย อะไรเนี่ย หน้ากาก หน้ากากพิษเหรอ อ๋อ ผมจำได้แล้ว รอบก่อนเราโดนแก๊สพิษใช่ไหม ที่มันอยู่ข้างล่างอะ ที่เป็นสีเขียวหรือไม่ก็สีแดงมั้ง แล้วผมก็พยายามข้าม หรือเราต้องใส่หน้ากากนี้เพื่อให้ไม่โดน เพื่อให้ข้ามได้ เพื่อให้ปลอดภัย แต่ทำไมกูใส่ไม่ได้วะ <coughs> ไม่รู้อะดิ มีแค่อันเดียวเหรอ หรือต้องหา มันก็ต้องอยู่ห้องเก็บของสิ ล็อกเกอร์นี้น่าจะเปิดไม่ได้นะ โอเค ตรงนี้ลงไปได้ใช่ไหม ถ้ากูลงไปแล้วกูจะออกยังไงวะ โอเค แม่ง เอ้ย มันเซฟอะไรไม่รู้ ผมอัดคลิปทีไรอยู่ดีก็อยากแรปเฉยเลย กูจะบ้า เราไปดูห้องตรงนี้ก่อน ผมกดแล้วผมว่าน่าจะไปได้นะ เราต้องลอง ไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่เป็นไร แสดงว่าไปได้ โอเค อ่ะฮะ เหี้ย แม่งเป็นห้องโถงแบบ ห้องโถงเลย อ่าฮะ อ่าฮะ ค่อยๆ ไป ค่อยๆ ไป ไอ้เหี้ย แม่งมันเชื่อมกันนี่นา อันนี้กูเปิดได้ไหม กูเปิดไม่ได้เลยเหรอ กูทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ และตอนนี้ผมว่าผมก็น่าจะเริ่มหลงแล้วแหละ โอเค ไหนเอ่ย อ้าว กูกลับมาจุดเดิมนี่ เหนื่อย มึงก็เหนื่อยไปเลย ตรงนั้นเราน่าจะไปแล้วใช่ไหม ใช่ ตรงนี้เราไปแล้ว งั้นก็เหลือทางเดียวคือทางขวา ทำไมพื้นมันไม่เหมือนกันวะ ผมไม่รู้ว่ามันจะ โอ้โห ตรงนี้ก็น่าจะมี ใช่ ตรงนี้แม่งทางปิด เราไปซ้ายก่อน เราจะมาทางซ้ายก่อน ซ้ายก็ปิด แม่งคือบังคับให้กูไปตรงกลางใช่ไหม โห มี กูนึกว่ารอยเลือด ที่แท้แม่งเป็นรอยสนิม สนิมของอะไรสักอย่าง โอ้ย ไอ้เหี้ย ฮ่าฮ่าฮ่า Gas is amazing แก๊สนี่มัน amazing แก๊สนี่มันสุดยอด อะไรวะ